ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทำลาบทอดนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ <laughs> ลาบทอดของกบมีอะไรบ้างคะ กบก็มีทั้งหมูบดแล้วก็หมูชิ้นนะคะ ผสมกันนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ออกไปตลาดเนาะพอดีอยากกินก็ จัดเลยนะคะ มาผสมกันนะคะ โอเค เครื่องมีอะไรบ้างคะ ในถ้วยนี้จะมีหอมแดงนะคะ ใบมะกรูด ต้นหอมผักชีนะคะ กบได้หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แป้งทอดกรอบ ข้าวคั่ว น้ำปลา น้ำมะนาวนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ <laughs> ใบมะกรูดที่กบทอดนะคะ ใบมะกรูดออกจะสีแปลกๆ เพราะว่าเป็นใบมะกรูดที่แช่แข็งนะคะ เพื่อนๆ แล้วเอาไปทอดก็เลยออกมาเป็นสีนี้เนาะ แล้วก็พริกป่นค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ทำกันเลยนะคะ กบได้ทำการล้างมือแล้วนะคะ เพื่อนๆ กบก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ น้ำมะนาวนี่ก็ตามใจชอบเลยนะคะ น้ำมะนาว น้ำปลา พริกป่น พริกป่นนี่จะแล้วแต่เนาะ เพราะว่า อาจจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เพื่อนๆกบท้องไม่ดีมาหลายวันนะคะ ข้าวคั่ว ใส่ลงไปเลย ในนี้เราก็ คลุกนะคะ คลุกให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ หอมข้าวคั่วมากเลยนะคะเพื่อนๆ ข้าวคั่วที่กบพาเพื่อนๆทำนั่นนะคะ คลุกให้เข้ากันเลย คิดว่า รสชาติก็โอเคแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆ อยากรู้รสชาติก็สามารถเอาไปเวฟได้นะคะ หมายถึงผสมแล้วเอาไปเวฟจะได้รู้รสชาติเนาะ แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ คลุกคลุกคลุก อันนี้กบเดี๋ยวกบเปิดไฟเตาไว้เลยนะ นี่เราก็จะใส่ ใบมะกรูด หอมแดง ต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะ ใส่ลงไปทีนี้เราก็ คลุกทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ เวลาทอดมันจะไม่ได้แตกตัวออกมา โอเคค่ะแล้วเราก็ไปปั้นก้อนกันค่ะ ใหญ่ไปไหมที่เรา เพราะว่าถ้าใหญ่เนี่ยเขาจะทอดใช้เวลานานเนาะ แต่ถ้าไม่ใหญ่ก็ไม่ใช้เวลานาน ความ เรียกอะไรคะเพื่อนๆลักษณะ จะปั้นเป็นก้อนกลมๆหรือแบนๆก็ได้เนาะ เอาที่เราสะดวก ค่ะเพื่อนๆเรามาทอดกันเลยนะคะ กบก็จะหย่อนหมูลงไปเลยนะ กบเบาเตานะคะ พยายามคนเขานิดนึงนะคะเพื่อนๆ ขยับขยับ ขยับขยับหน่อยค่ะ ใช้ไฟค่อนข้างเบานะคะเพื่อนๆ หมูเราจะได้สุกเนาะ ถ้าเราใช้ไฟแรงเดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนเนาะ ผมก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ พยายาม กลับหรือพลิกเขา ขยับเขาเพื่อจะได้แบบว่าสุก ทั่วถึงนะคะ กบว่าพอแล้วนะคะ กบว่าพอแล้วนะคะเพื่อนๆ กบคนบ่อยเกินไปนะคะข้อเสียคือมันต้องคนแบบพอดีนะคะคนเยอะๆแบบเนื้อหมูเขาอาจจะแตกออกจากก้อนได้เนาะ นี่เป็นไงคะ สีสวยน่ากินมากโอเคกบตักเลยนะ ตักขึ้นเลยค่ะ ช้อน ทุกอย่างออกให้หมดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทอดอีกรอบนึงเดี๋ยวมันจะไหม้ได้ พวกหอมพวกอะไรเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะสีสวยน่ากินไหม แล้วกบก็จะทอดให้เสร็จเลยนะคะ เอาลงไปเลย รอบนี้กบจะกลับ น้อยน้อยกว่ารอบเมื่อกี้ เพราะว่ารอบเมื่อกี้ค่อนข้างที่จะลูกเขาจะแตกออกจากกัน ที่สองก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วกบไปจัดใส่จานเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆ อุ้ย น่ากินมาก กบไม่เอาแบบกรอบมากนะคะ เอาแค่นี้พอนะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวกบ ตักใส่กระชอนแล้วก็จัดเสิร์ฟนะคะ น่ากินมาก เพื่อนๆจ๋าน่ากินจริงๆ เป็นเมนูทานเล่นก็ได้ เป็นเมนูกับข้าว หรือเป็นเมนูกับแกล้มก็โอเคเลยนะคะเนี่ย น่ากินมากค่ะ หอมมากเลยนะคะ หอมจริงๆ เอาไปจัดใส่จานเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เพื่อนๆ ลาบทอดของกบนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น่ากินไหม มีผักก็จะมีแค่กะหล่ำแล้วก็ใบมิ้นท์นะคะ เพื่อนๆสามารถทอดให้เหลืองมากกว่านี้อีกนะคะ แต่กบคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับกบแล้วนะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้หอมมากนะคะ กลิ่นหอมคลุ้งบ้านไปหมดนะคะ ตลบอบอวนนะคะ เพื่อนๆมาทานลาบทอดกับกบค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ อย่างที่กบบอก ทานกับข้าวก็อร่อยนะคะ เป็นกับแกล้มก็โอเคเลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายแล้วเพื่อนๆทุกคนนะคะ